ชินสแกนโกงวันนี้ครับเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ นะฮะวันนี้ทนายอั๋นบุรีรัมย์เนี่ยเขาพาผู้เสียหายมาประมาณ สามสิบ คนนะครับมาแจ้งความร้องทุกข์เพราะว่าผู้เสียหายกลุ่มนี้เนี่ยคือเหยื่อของแอปพลิเคชันเงินกู้นอกระบบนะฮะคือกู้เงินไปเนี่ยปรากฏว่าดอกเบี้ยเนี่ยถูกเรียกเก็บแพงเกินจริงเกินกว่าที่มีการกำหนดเอาไว้ตอนแรกเนี่ยแหละฮะ ช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ เนี่ยแหละครับทนายอั๋นบุรีรัมย์หรือว่านายภัทรพงษ์เนี่ยแหละครับมากับผู้เสียหายประมาณ สามสิบ คนเป็นผู้เสียหายที่ได้รับผลกระทบจากการกู้เงินนอกระบบผ่านแอปพลิเคชันต่างๆนะฮะเอาหนังสือเนี่ยมายื่นถึงอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเพื่อให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงทนายอั๋นบอกว่าแอปพลิเคชันเงินกู้นอกระบบเถื่อนต่างๆนี้มีโฆษณาผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ทุกช่องทางเลยนะฮะและก็มีสำนักงานใหญ่เนี่ยตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครส่วนรูปแบบของการกระทำความผิดนะฮะมีสามหัวข้อหลักๆคือข้อแรกนะครับจะเป็นการเพิ่มยอดหนี้โดยมิชอบนะฮะหมายความว่ามีการคิดดอกเบี้ยสูงเกินกฎหมายกำหนดบางเจ้าเนี่ยเขาบอกว่าสูงเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินกู้อีกด้วยนะฮะกรณีที่สองครับการโอนเงินโดยพลการคือถึงแม้ว่าผู้กู้เนี่ยจะจ่ายหนี้ครบแล้วแต่ทางแอปเนี่ยนะฮะปรากฏว่ามีการโอนเงินยอดใหม่มาให้กู้นะครับโดยที่เจ้าของบัญชีนั้นไม่เคยยินยอมมาก่อนและก็บังคับให้ใช้หนี้เนี่ยแหละครับส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับคือการทวงหนี้โดยมิชอบอย่างเช่นการโจรกรรมข้อมูลส่วนบุคคลของผู้กู้และก็ญาติเพื่อนร่วมงานต่างๆนะครับเพื่อนำไปเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์เพื่อเป็นการประจานและก็บังคับให้ชำระหนี้แหละครับทีนี้หนึ่งในผู้เสียหายนะครับที่นักข่าวได้สอบถามก็คือในเอนะฮะบอกว่าก่อนหน้านี้เขาจำเป็นที่ต้องใช้เงินแล้วไปเห็นโฆษณาแอปเงินกู้ในโซเชียลเนี่ยแหละครับมีการระบุยอดเงินกู้และระยะเวลาการคืนเงินอย่างชัดเจนเขาเลยสมัครกู้เงินไป ห้าพัน บาทเอาตามความจริงเนี่ยก็คือต้องชำระภายใน สามสิบ วันตามกติกาและคิดดอกเบี้ยรวมเนี่ยเขาจะต้องจ่ายคืนประมาณ หกพัน บาทด้วยกันตามกระบวนการจริงๆแล้วเนี่ยต้องเป็นแบบนั้นใช่ไหมฮะแต่พอมันกู้เงินมาได้แล้วเนี่ยปรากฏว่าเขาต้องจ่ายเงินไปกว่า แปดพัน บาทและต้องชำระหนี้ไม่เกิน สิบห้า วันด้วยกันนะฮะจากเดิมเนี่ยสามสิบ วันตอนนี้ก็เลยรู้สึกเดือดร้อนเป็นอย่างมากครับ
เราก็คิดว่าเราต้องการตรงนี้เงินตรงนี้มาหมุนในชีวิต เราคิดว่ามันน่าจะเป็นไปตามโฆษณาแต่พอมันไม่เป็นไปตามโฆษณาแล้วเราก็ทักแชทไปหาในช่องทางแอปนั้นๆซึ่งแอดมินตอบประมาณว่า มันเป็นค่าธรรมเนียมในเรื่องของ การกู้ถ้าคุณไม่กดเอาเงินค่าธรรมเนียมนี้คุณก็จะไม่ได้เงินกู้ ตามโฆษณาเนี่ยบอกไปอย่างหนึ่ง เรากดเอามาแล้วเราถึงจะทราบ ว่าเราต้องใช้อีกอย่างหนึ่ง
เอาละครับ เรื่องนี้ทาง ดี เอส ไอ รับเอกสารไว้แล้วนะครับ เพื่อที่จะพิจารณาหาผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ แล้วก็ฝากเตือนภัยกันด้วยนะครับ ส่วนใครที่มีเรื่องราวร้องทุกข์หรือว่าถูกโกงส่งมาได้นะฮะ ทางเพจบรรจงชงข่าว แล้วเราจะแฉทุกกลโกงใน ชินสแกนโกงครับ